ท่านี้ครับ อุปกรณ์นี้ครับ เราจะใช้เล่นก้นนะครับ ก้นออกไป ก้นออกมาด้านข้างตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ข้างในนะครับ ไม่ใช่ข้างใน ไม่ใช่ก้นย้อยๆนะครับ เป็นก้นที่อยู่ด้านข้างครับ ถ้ากล้ามเนื้อก้นด้านข้างมากเนี่ย ก้นเราก็จะกลมๆนะครับ ท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งครับ ที่ปั้นกล้ามเนื้อก้นด้านข้างจุดนั้นได้ดีนะครับ ให้นะครับ ย่อลงไปเลยครับนะฮะเหมือนเรายองๆอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับโน้มตัวไปข้างหน้าเลยนะครับผม โอเคครับ แล้วเราก็เอาข้างขาเราครับ ดันออกไปครับ ค้างไว้ครับ1 2 3แล้วก็เข้ามาครับ ออกไป1 2 3เข้ามาครับ ออกไป1 2 3นี่เลยครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ออกไปค้าง3วิเหมือนเดิม ออกไปช้าๆ หยุดค้าง3วิกลับเข้ามาช้าๆ แล้วก็กลับเข้ามาอย่าสุดนะครับ แผ่นเหล็กอย่าชนกันนะครับ นั่นก็คือกล้ามเนื้อก้นและต้นขาด้านข้างเราจะได้ทำงานตลอดนะครับ แน่นอนครับท่านี้เล่นหนักได้นะครับ ทุกคนใส่ไปเลย แล้วก็เล่น 20 ครั้ง หรือ 30 ครั้งนะครับ ก้นจะได้กลมๆครับ